ครับผมจตุพรบุรุษพัฒน์ครับอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่จริงเนี่ยกรมเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 2535 นะครับก็ถือว่าเป็นกรม ที่มีความสำคัญ ในการที่จะช่วยในการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ตระหนักได้เข้าใจถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับและการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์มีหน้าที่ในการที่จะสร้างจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนภาพรวมทั้งหมดของภารกิจของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็คือการ ส่งเสริมกระตุ้นจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนนะครับในการเข้ามาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดครับ สำหรับในส่วนของกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมนอกเหนือจากภารกิจเรื่องที่รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีแล้วนะครับภารกิจตามภารกิจต่างๆที่กรมดำเนินการก็มีหลายเรื่องนะครับซึ่งผมขออนุญาตกลับเรียนที่เด่นๆที่เราจะทำในปีนี้นะครับสำหรับในปีนี้นะครับเราก็ตั้งธีมตั้งแต่ตอนวัน 4 ธันวาคมวันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับซึ่ง เราจะถวายให้กับเป็นสำหรับพ่อหลวงของเรา8ยุทธการ 5 เป้าหมายในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดเนี่ยนะครับกลับไปสู่ในการเรื่องของการใช้ชีวิตที่มีความสุขนะครับแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับซึ่งสอดรับกับนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องของ Green Growth คือการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งยุทธการต่างๆทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นความตอบสุดท้ายคือว่าเมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษแต่ต้องกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า ทั้งโลกเลยนะครับเราห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่เฉพาะในประเทศไทยนะครับทั้งโลกเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ สาเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะเรียกว่าโลกร้อนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการกระทำของน้ำมือของมนุษย์ นะครับพฤติกรรมที่การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์กิจกรรมที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองสิ่งที่ตามมาก็มีหลายเรื่องนะการสภาพภูมิอากาศแปรปรวนนะไม่เป็นไปตามฤดูกาลนะครับแล้วก็เรื่องของ sea level rise การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยครับในปี 2554 เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็เจอภาวะที่เรียกว่าอุทกภัยซึ่งเป็นมหาอุทกภัยที่คิดว่ารุนแรงในระดับต้นๆที่ประเทศเราได้รับนะครับซึ่งก็ก่อเกิดความเสียหายทั้งไม่ว่าทั้งชีวิตและเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาเนี่ยก็ส่งผลให้ สุขภาพจิตสุขภาพร่างกายเราก็มีปัญหาไปด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมเราก็ตระหนักในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราถึงมีการส่งเสริมและมุ่งเน้นให้พี่น้องประชาชนรู้จักจิตสำนึกในการที่จะช่วยในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม การแก้ไขปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีอยู่4ส่วน นะฮะที่เราควรจะต้องมุ่งเน้นนะฮะในการเข้าไปทำความเข้าใจส่วนที่1เรื่องภาคประชาชนนี้ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือ การทำความเข้าใจทางให้ความรู้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ทุกเครือข่ายต่างๆพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่รับรู้และเข้าไปแก้ไขปัญหา ส่วนที่2นะครับที่ต้องทำความเข้าใจคือภาคของ ภาคราชการระเบียบต่างๆที่จะเอื้อหรือที่จะช่วยในการเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องชัดเจนแล้วก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังอันนี้ก็จะช่วยได้อย่างมากนะครับซึ่งทางกรมเราก็เข้าไปในการที่เข้าไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็มีการฝึกอบรมต่างๆให้กับส่วนราชการเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจ ส่วนที่3นะครับเรื่องของภาค โรงงานภาคธุรกิจนี่หมายความว่าโรงงานและภาคธุรกิจเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องของการเข้าไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะโรงงานสีเขียวการบริการที่เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องเข้าไปทำความเข้าใจส่วนสุดท้ายส่วนที่4อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของภาคของพี่น้องสื่อมวลชน ภาคการประชาสัมพันธ์นะครับทั้งหมดเนี่ยทำ แทบตายถ้าไม่มีการประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นทั้ง4ส่วนเนี่ยทั้งภาคประชาชนภาคราชการภาคธุรกิจภาคประชาสัมพันธ์ภาคสื่อมวลชนเนี่ยต้องทำงานร่วมกันเป็น4ขาที่มีความสำคัญเมื่อ4ขามีความเข้มแข็งผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีประโยชน์และสามารถตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมากที่สุดครับ จะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ ดูทางรายการนี้นะครับการที่ผมพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือคงไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ในการที่ต้องร่วมมือกันในการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับถ้าจะถามว่าให้หน่วยงานเดียวทำคงทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากถึงพี่น้องนะครับที่รับชมรายการว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยการตั้งแต่เราตื่นมานะครับตื่นมาเราก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าท่านคิดว่าวันนี้ถ้าท่านเอาง่ายที่สุดท่านรู้จักการคัดแยกขยะนะครับเนี่ย ง่ายๆที่สุดเลยในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับหรือการที่เราไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยการจะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับในพื้นที่ของประเทศของเราเนื่องจากต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยก็สามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง1ตันต่อ1ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องง่ายๆที่สุดก็คือการที่เราสามารถที่จะใช้สิ่งที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดก็เหมือนกับคำขวัญที่ทาง กรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมเราจะเดินหน้าทั้งปีคือเรื่องว่า เมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษแต่พวกเราต้องกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับไม่ได้อยู่ในมือผมแต่อยู่ในมือของท่านทุกคนที่จะช่วยกันในการที่แก้ไขปัญหาให้ โลกใบนี้มีความสุขมีความสวยงามแล้วก็อยู่กับเราไปนานเท่านานครับ